ขวางรถนะคะ มันทำให้อีกฝั่งหนึ่งมันไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีผลกระทบโดยภาพรวมในเรื่องของการจราจร เพราะว่าตอนนี้มันจะไม่ใช่แค่สุนทรโกษาที่จะออกมาเส้นพระรามสี่ แต่ยังรวมไปถึงตรงช่วงของแยกนะคะ แยกที่เป็นแยกสุนทรโกษาตัดกับถนนเกษมราษฎร์นะคะ ตรงแยกกรมศุลกากร ตอนนี้คือท้ายเนี่ยจะอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่นั้นนะ ไม่ใช่ คือจะมาจากฝั่งของอาจนรงค์เลย อาจนรงค์เนี่ยคือยาวๆต่อเนื่องเข้ามา มาทางด้านของห้าแยกนรนองเข้ามาเส้น
อุ้ยไอ้นี่เปิดไง
ที่จะออกทางด้านของเส้นพระรามสี่ เพราะว่าออกไม่ได้นะคะ ออกตรงช่วงของพระรามสี่ไม่ได้ค่ะ
ตู้ไฟเปิดไง
ศูนย์ข่าวจราจร Traffic News สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัย แคร์คุณทุกย่างก้าว โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า แปด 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 แปด
ตอนนั้นมอไซค์
เราไปที่สายของทางร้อยตำรวจเอกทองพูนอ่อนเกตรองสารวัตรจราจรสน.
เปิด ไฟแถบจะเลี้ยวแถบ <laughs> แง้ไฟมันค้างไง
ยานนาวานะคะสวัสดีค่ะรองสารวัตร
ปิดแล้วลืมกดคืน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเช้านี้ค่ะ หนักเลยไหมคะ
<laughs> ไปแถบเลี้ยวแถบ
เส้นสีลมเจริญกรุงนราธิวาส
อ๋อค่ะ
เปิดมาเลี้ยวขวาแต่เลี้ยว
จะคล่องตัวนะครับ
ค่ะ
ในเส้นสาทรเหนือรถ
ซ้าย เลี้ยวขวามันไม่มีอยู่แล้วมันต้องตรงไง
เริ่ม มีปริมาณมากครับผมตอนนี้บี
อืม
คนอื่นก็ต้องเข้าใจว่าตรงไง
ทีเอสอ่าธนบุรีครับ
ค่ะ
อ่าเร่งระบายเข้ามาได้ครับใช้ความเร็วได้ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็
อันนั้นคือติดสัญญาณไฟหรือว่ายังไงอะคะรองสารวัตร
อ๋อก็จังหวะสัญญาณไฟที่แยกสาทรแค่นั้นครับตอนนั้นก็
ค่ะ อืม
ปริมาณรถเริ่มมาด้วยครับผมที่ บี ที เอสธนบุรีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับมาได้ดีครับใช้ความเร็วได้ไม่มี
อ๋อ
ค่ะ
ปัญหาครับ
มันขึ้นที่รั้วนี่หว่า
ค่ะ
ไม่มีรถเสียไม่มีพื้นที่ไม่มีฝนตกครับผม
อืม
รถวัดแครับ
คือพื้นที่ของรองสารวัตรที่ถ้าโรงเรียนปิดเทอมนี่ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
วัด เยอะครับผมเยอะ
ค่ะ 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 โอเคขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ภาพรวมดี
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเสียงข้าม
ครับ
ขอบคุณมากๆ
ฝั่งมา
เอ๊ะ นึกว่าพื้นที่ของรองสารวัตรนี่จะคาบเกี่ยวกับฝั่งของพระรามสี่ที่กำลังติดหนักๆไม่ใช่คนละส่วน
เมื่อเช้า เมื่อเช้า
ทางด้านของสาทรเหนือนะคะ
นินทายายอะ
อ้าว แปลว่าตอนนี้ใครที่ใช้เส้นทางทางด้านของพระรามสี่
แม่ นินทายายแล้ว เมื่อเช้าเนี้ย
นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้พระรามสี่เนี่ยล็อกเป็นวงกลมเลยค่ะนะคะ
จะไปอยู่แล้วใช่ป่ะ
ตั้งแต่ตรงช่วงของ
แม่ถวายข้าวพระเสร็จแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถวาย
เส้นพระรามสี่ที่จะมุ่งหน้าเข้ามาทางด้านของแยก
แล้วเขาก็ ยายก็เดินลงมา เออแล้วยายก็พูด
รัชดาพระรามสี่นะคะเป็นผลต่อเนื่องมานะคะ
พอออกไปไปหมดแล้วอะ ยายบอกเนี่ย
ต่อเนื่องเข้ามาแยกคลองเตย
ไม่ต้องง้อมันจนได้เห็นไหม
ใต้ทางด่วนนะคะ
แม่ก็เลย
ต่อเนื่องเข้ามา
แม่ ก็ถ้าแม่ไม่อยากง้อมันก็ไม่ต้องทำก็ปล่อยมันก็ไม่ต้องไปพูดกับมัน
ตรงช่วงของต้องเลยผ่านทางด้านของงามลุมพีไปก่อนน่ะ
เออถ้าแม่ถ้าแม่ไปพูดกับมันแล้วแม่ก็ไม่ต้องทำอย่างนี้
ถึงจะดีขึ้นนะคะสำหรับเส้นทางทางด้านนี้ แล้วก็มีผลทำให้ฝั่งของ
มันง้ออะไรมันก็พูดเลยก่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตรงช่วงของแยกเกษมราษฎร์เอง
เออ
นะคะเกษมราษฎร์ที่เข้ามาจากพระรามสี่เข้ามา
ยาย เรียกหาขวดไม่เจอเลยเนี่ย
ตรงช่วงของแยกกรมศุลกากรอันนี้จะติดชนกับเส้นพระรามสี่
ขวดเขาเตรียมไว้ป้าช่วยไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ขวดน้ำ
เพราะว่ารถที่จะเลี้ยวเข้ามาสุนทรโกษา
เขาเตรียมไว้ป้าช่วยเตรียมคืนป้าช่เขาไปไว้ไหนหาไม่เจอ
มาห้าแยกระนองเองก็คือติดนะคะ ติดผ่านมา
บอกไม่ใช่หิ้วเผลอหิ้วไปคืนลุงชูหรือเปล่า
จากทางด้านของสุนทรโกษาช่วงที่จะออกพระรามสี่ออกไม่ได้นะคะ
ไม่ ได้หาไม่เจอ
ยังเป็นวงกลมเลยอะสำหรับณเวลานี้ตอนนี้นะคะ ในย่านแถวๆตึกไทยสสร้อยนี่แหละค่ะ แล้วในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปที่สายของพันตำรวจโทฐานวัฒน์แสงจันทร์สารวัตรจราจรสนมักกะสันสารวัตรคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสารวัตรในพื้นที่เป็นไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้อ่าเพชรบุรีเข้าก็รถมากนะครับจากอ่าเอกมัยเข้ามาต่อ
ค่ะ
รถเต็มนะครับก็เคลื่อนแต่ยังเคลื่อนตัวได้ครับเข้าเข้าซอยอโศกเจ็ดได้ตลอด
ต้องเจอหมวดอะไรใน TikTok ไล่กลับเลยนะ
ค่ะ
ไม่วิ่ง
ย้อนสารเนี่ยเอาไปวน
ครับผมหอคงก็มีรถออกมาตลอดก็ต้อง
ถ้าไปข้าม
อืม
ชะลอ อ่ารอรับจาก
ก็แล้วแต่
แต่
เพชรบุรีเข้า
พื้นที่
เลี้ยวขวาเข้าซอยครับ
ค่ะ
มันไล่กลับหมดเลย
ครับผมส่วนพระรามเก้าก็รถมากบริเวณแยกเก้าสองครับ รถมาผ่านทางลงด่วนของส่วนใหญ่เข้ามาเอาสองซอยเคลื่อนตัวได้ตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่รถมันเยอะรถมันน้อยมันเสียงมากเสียงน้อย
ส่วนเส้นจตุรทิศที่จะเบี่ยงขึ้นไป ราชปรารภนี่ก็
ไม่ได้
รถมากแต่เคลื่อนตัวได้ครับเป็นเป็นนี้ครับ
ค่ะ
คนเดียวเจ้าหน้าที่
ครับ
เพราะถนนมันเสร็จแล้วนะ
ก็คือแล้วแต่พื้นที่
คือ
ตีเส้น
มันมี
เห็นตั้งแต่
แล้วนี่
ไง
ในช่วงเช้าตั้งแต่ตรงช่วงของเส้น
คือเสร็จแล้ว อันนี้ย้อนไม่ได้
ทางที่ตัดกับสุขุมวิทเจ็ดสิบนี่คือนิ่งๆคือรถเต็มพื้นที่ตั้งแต่เช้ามาก
ไม่ใช่พูดถึงว่าแล้วแต่พื้นที่ไงที่นี้แบบมันไม่ได้อะไร
อันนี้คือปกติเลยใช่ไหมคะสารวัตร
รถตำรวจไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนช่วงเช้าจะเป็นอย่างนี้แล้วตอนนี้อ่า
ถ้าสั้นๆนะสิบเมตรยี่สิบเมตรนะได้อยู่
ทางโรงเรียนบางโรงเรียน
เนี่ย
นี่มันเล่น
เริ่มเปิด
โรงงานแล้ว
ยาวเป็น
แล้วก็
ว่ามาโรงงาน
กิโล
เต็มแต่เช้าเลยครับ
เนี้ยมันไปนู่นไป
อ๋อ
ช่วงนี้ครับ
ยูเทิร์นไกลอะไรเงี้ยเออวิ่งไปยูเทิร์นไกลอยู่แค่ตรงนี้โรงงาน
เพราะว่าสงสัยว่าทำไมรถเยอะตั้งแต่ช่วงหกเช้ากว่าๆ โรงเรียนบางโรงเรียนเริ่มเปิดแล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือหลักๆมาจากโรงเรียนด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่แต่ยังยังเคลื่อนตัวได้ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานรถเยอะ
อืม อ๋อเมื่อวานหนักกว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
เออเพราะว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วอะสังเกตเลยว่าถ้าเป็นช่วงตั้งแต่หกนาฬิกากว่าๆเนี่ยรถมันยังดูโล่งๆยังใช้ยังใช้ความเร็วกันได้แต่วันนี้คือดูแล้วผิด
นี่ รถใหญ่ย้อนเลย
ใช่
ปกติอาเปิดมากี่โรงเรียนแล้วคะสารวัตร
เออเอิร์ธบอกเอิร์ธไม่รู้อะไรเลยเลยเอิร์ธจะไปกลางวันแล้วเอิร์ธไปที่ไหน
ครับรับแจ้งว่ามสวเมื่อวานเปิดแล้วแล้วก็
อ๋อ
จำเป็นต้องรู้เหรอ
เทคโนโลยี
เออเขาไปไหนเราก็ไป
อ้าว
อ๋ออาเข้าใจก็เท่ากับเหมือนกับว่ากลับเข้ามาสู่สภาพเดิมเลยติดตั้งแต่เช้า
ด้วย
ครับครับรถมากรถเร็วครับวันนี้รถ
ค่ะ รถมากรถมากเร็วอืม
ช่วงนี้รถเข้าเริ่มเร็วแล้วครับ
อืมแต่ก็ยังตามได้ตลอดอันนี้ไม่ถือว่านิ่งนะคะ
เดี๋ยวก็มีวันหยุดพิเศษอีกแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสารวัตร
ครับผมครับ ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเพราะฉะนั้นคนที่อยู่โซนของฝั่งพัฒนาการเข้าเพชรบุรีตื่นสายไม่ได้แล้วนะคะในส่วนคนทำงานเพราะว่ากลับเข้ามาสู่ภาวะปกติโรงเรียนเปิดนี่มันมีผลมากจริงๆว่าสังเกตตั้งแต่ตอนช่วงเช้ามันดูแบบถ้ามันติดเร็วมากเร็วมากกว่าปกติโรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะคะ
ไม่เปิดแล้วเหรอ
คุณสุริยะค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
มาโรงเรียนไง
สวัสดีครับ
คุณสุริยะอุบัติเหตุตรงช่วงไหนของรัชดาภิเษกคะ
แม่จ๋าขอดิ
อ่าขา
แม่จ๋า
เออแต่จริงต้องเปิดเร็วนะเพราะว่าเดี๋ยวซีเกมเขาจะหยุดกันก่อน
ออกอะครับตรง สะพานวิภาเชิงลง
ข้างหลังไม่มี
งานก็
ค่ะ
เหรอ
มีนะ
อ่ามีก็รถกระบะ
มีซีเกมอ่ะ สมัยก่อนปิดซีเกมเลยนะตอน
อ่ารถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋งครับเห็นจอดอยู่แต่ว่าเห็นคนขับมอเตอร์ไซค์ครับอยู่ใต้ท้องรถ
มันนานมาแล้วอ่ะ
รถกระบะครับ
อืม
ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมเนี่ยเขาปิดโรงเรียนเลยเลย
แล้วมีใครช่วยเหลือเบื้องต้นหรือยังคะคุณสุริยะ
มีเห็นกำลังเรียกกันอยู่อะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้าง
จำได้แต่นานมากอ่ะ
อืม ๆ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราสอบถามเพิ่มเติม เดี๋ยวประสานย้ำทางด้านของเจ้าหน้าที่ด้วย เพราะฉะนั้นมีผลการจราจรแน่นอนใช่ไหมคะตรงนี้
ครับผมมันจอดผ่านมาสักพัก
อืม ค่ะ แต่สภาพ สภาพของรถมันดูเสียหาย หรือมันมัน
ตรงนี้เลยก็ได้ออกไปทาง
เสียหายมากไหมคะ
เอ่อรถไม่เสียหายมากครับ
บอกช้าไปแล้ว
ไม่เป็นไร
แต่เห็นมอเตอร์ไซค์อะรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ระหว่างกลางครับเก๋งอยู่หน้าแล้วก็กระบะอยู่ท้ายแต่ว่า
ค่ะ ตัวโฮม
คนขับมอเตอร์ไซค์อะครับอยู่อ่า ใต้ช่องท้องรถช่วงช่วงล้อครับล้อหน้าครับ
ตัวทั้ง
เห็นคนกำลังเรียกกันอยู่
คือหมายตัวทั้ง ทั้งร่างก็เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถอย่างงั้นเลย
อ่าครึ่งครับ
อ๋อ ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งตัวครับใช่
อืม ค่ะ ค่ะ น่าเป็นห่วงมาก
แต่กำลังเรียกกันอยู่แต่ไม่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรบ้าง
อืม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามต่อค่ะ
ผมผ่านมา
เดี๋ยวติดตามต่อ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆที่ตามหลังมาจะได้ทราบด้วยว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุ
ครับผม
ค่ะ ถ้าเลยมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการจราจร
อ่าเลยมาโล่งครับขับได้ สะดวกครับ
อืม ค่ะ ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ คุณสุริยะ เดี๋ยวเราติดตามต่อค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะตามหลังคุณสุริยะมาแล้วมีเพิ่มเติมอัปเดตกันได้เลย หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะคะ หรือไม่ก็ดอกจันหนึ่งแปดศูนย์แปด เป็นห่วงคนที่อยู่ใต้ท้องรถเก๋งว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงยังไงบ้างนะคะ รบกวนช่วยสังเกตแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ
ศูนย์ข่าวจราจร Traffic News สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าวโทร ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า แปด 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 แปด
มอไซค์ออกพอดี
ก็ใน
พ่อแม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ช่วงเวลานี้นะคะ เรื่องของอุบัติเหตุ คือรัชดาเนี่ย รัชดาภิเษกโดยปกติแล้ว ในฝั่งขาเข้าเนี่ยจะติด รถเนี่ยจะเต็มพื้นที่ ถ้าอย่างในช่วงเวลานี้ก็คือในฝั่งขาเข้าที่บอกว่าต่อเนื่องมาจากวงสว่างท้ายเนี่ยอยู่วงสว่าง นะคะ แล้วก็ ใน ต่อเนื่องเข้ามาฝั่งของรัชดาภิเษก แล้วปกติแล้วเนี่ยในฝั่งขาออกเนี่ยคือรถเนี่ยจะตามกันไป ได้ แต่ตอนนี้ล่าสุดนะคะ อย่างที่คุณสุริยะแจ้งอุบัติเหตุ จะอยู่ตรงช่วงของต่างระดับราชวิภาเลยนะคะ บนต่างระดับราชวิภา เป็นเส้นรัชดาภิเษกในฝั่งขาออกค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ชะลอชะลออยู่ อย่างน้อยได้ทราบสาเหตุว่าเป็นผลต่อเนื่องมาจากอุบัติเหตุ และอย่างที่บอกเป็นห่วงนะคะ ในส่วนของคนที่ได้รับบาดเจ็บใครมีเพิ่มเติม เพิ่มเติมกันได้ ตอนนี้จะเริ่มมีรถชะลอชะลอละ เริ่มจะมีท้ายแถวแล้วนะคะ จากกรณีของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวเมืองไทยวันนี้ค่ะ กับทางศูนย์ข่าวแปซิฟิก คุณบุษบง บุษบาวนิชค่ะ
ตั้งเรามีออนไลน์ห้างเลยนะไม่ได้เข้าเลย ทั้งแมคโครยังไม่ได้แทบไม่ได้เข้า
ค่ะคุณบุษบงคะ
ค่ะ ค่ะกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวที่ไทยวันนี้กันนะคะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานั้นยังคงที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดย โดยเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครอัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะพลเอกธนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะพร้อมด้วยคณะเข้าเฝ้านะคะเพื่อรับพระราชทานนโยบายเกี่ยวกับการสนับสนุนการดำเนินงานของกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์นะคะ
ค่ะ
โดยนะโดยพลเอกอนุภาพสิริมณฑลในฐานะในฐานะหัวหน้าคณะทำงานโครงการสนับสนุนกองทุนหทัยทิพย์กองทัพบกได้กราบทูลถวายรายงานรายละเอียดของแผนการดำเนินงานที่มุ่งเน้นความจำเป็นเร่งด่วนเป็นด่านแรกนะคะได้แก่การสร้างเสริมความมั่นคงปลอดภัยให้กับกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองกำลังสุรนารีและกองกำลังบูรพานะคะ โดยจากการสำรวจพบว่าความต้องการในพื้นที่ที่มีความเร่งด่วนในการจัดสร้างและปรับปรุงจุดป้องกันภัยประกอบด้วยการปรับปรุงที่มั่นกำบังหรือว่าบังเกอร์นะคะภายในฐานปฏิบัติการของหน่วยทหารรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง
ค่ะ
แบ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรนารี เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง และกองกำลังบูรพา เจ็ดสิบสอง แห่ง
ค่ะ
รวมถึงการจัดสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชนเพื่อใช้เป็นสถานที่ปลอดภัยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งนะคะ เป็นพื้นที่ของกองกำลังสุรนารี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่ง ขนาดความจุ สี่สิบถึงหกสิบ คน และกองกำลังบูรพาจำนวน หก แห่ง ขนาดความจุ สี่สิบ คนนะคะ โดยกรมพระศรีสว่างควัฒน์ได้พระราชทานนะคะกระแสรับสั่งให้กองทัพบกเข้าสนับสนุนการจัดสร้างหลุมหลบคนจำนวน ห้าสิบ หลุมเพื่อใช้เป็นที่มั่นกำบังของกำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่และสร้างหลุมหลบภัยสำหรับประชาชน แปด แห่งเพื่อใช้เป็นสถานที่ปลอดภัยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินเพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือทั้งทหารประชาชนอย่างเร่งด่วน
ค่ะ
ซึ่งเป็นการใช้เป็นต้นแบบในช่วงแรกนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณในการดูแลคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะทางท่าทีของนานาชาติเริ่มเข้ามีเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากนะคะในฐานะที่เราก็ติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศเมื่อมีมือที่สามเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เริ่มลุกลามบานปลาย
มันจะวุ่นวายมากขึ้น ค่ะ
ไฟเสียแล้วฮะคันนี้
นะคะ ซึ่ง มูฮัมหมัดฮัสซันรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียค่ะออกมาเปิดเผยนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะเดินทางเยือนมาเลเซียในวันที่
ไฟเลี้ยวเสีย รถตุ๊กตุ๊ก
ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะโดยมาเลเซียจะอำนวยความสะดวกในการ เดินหน้านะคะลงบันทึกข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายต้องถอนทุ่นระเบิดและอาวุธหนักทั้งหมดออกจากบริเวณชายแดน โดยหวังว่าข้อตกลงนี้จะได้รับการลงนามในการประชุมอาเซียนที่จะมีขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ โดยจะใช้การลงนามว่าปฏิญญาข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรองรับสันติภาพและการ ที่ยั่งยืนนะคะ ขณะเดียวกันความตึงเครียดไทยกัมพูชาเกี่ยวกับเส้นเขตแดนทางบกยาว แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรยังไม่มีการปักปันชัดเจนได้ลุกลามกลายเป็นเหตุปะทะกัน ห้า วันเมื่อเดือนกรกฎาคมนับเป็นการสู้รบที่เลวร้ายที่สุดระหว่างสองประเทศในรอบกว่าทศวรรษทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบแปดราย
ปีห้าสี่เขาบอกยิงกัน
ประชาชนหลายแสนคนจากทั้งสองฝั่งต้องพัดถิ่น
นานกว่านี้นะ
ฐานชั่วคราวนะคะ อันนี้เป็นรายงานจากสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ การประชุม อาร์ บี ซี ยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ได้นะคะ ไทยเองขอเลื่อนไปก่อน เพราะว่าเขมรไม่ทำตามสัญญา ไม่มีข้อตกลง ไม่มีการทำรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บกับกู้เก็บกู้วัตถุระเบิดกับประเทศไทยนะคะ
อืม
นี่ถ้าฟังเพิ่ม
ทำให้เมื่อตอนสี่ทุ่มของเมื่อคืนนี้กองทัพภาคที่สอง โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองแจ้งให้ทราบว่าจากการหารือระหว่างกองทัพภาคที่สองกับภูมิภาคทหารที่สี่ของกัมพูชา มีเป้าหมายในการจัดทำแผนการเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก การเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีรายละเอียดปฏิบัติได้จริง มีการกำหนดขั้นตอนวันเวลาสถานที่และวิธีประเมินผลการปฏิบัติที่ชัดเจน เพื่อเป็นการลดการไปปฏิบัติต่อกัน ซึ่งภายหลังการหารือกันสองครั้ง ส่งเอกสารตอบโต้สี่ครั้ง ในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ ฝ่ายกัมพูชายังไม่สามารถเสนอแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนในเรื่องการปรับกำลังเพื่อลดความขัดแย้ง การกำหนดพื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดตามข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า ที บี ซี ซึ่งกำหนดให้มีการหารือเพื่อให้ได้ข้อยุติในระดับคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค หรือว่า อาร์ บี ซี ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกัน
ค่ะ
ดังนั้นนะคะ เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของข้อตกลง ไม่ยื้อเวลาและป้องกันการบิดเบือนข้อเท็จจริงในภายหลัง คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค กองทัพภาคที่สอง หรือ อาร์ บี ซี จึงเลื่อนการประชุมออกไปโดยไม่มีกำหนดค่ะ จนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะมีข้อเสนอที่สามารถลดความขัดแย้งได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ โดยกองทัพภาคที่สองยืนยันจะดำเนินการทุกมาตรการภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยความมุ่งมั่นที่จะรักษาความสงบเรียบร้อย
ไม่อ่ะ
ความมั่นคง การปกป้องอธิปไตย และของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะ คือ ไม่มาเป็นเราไม่รู้หรอก
มีเซเว่นและคึกคักเลยตอนนี้
อืม
นะถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในเมืองหลวงก็เถอะแต่ว่าสถานการณ์ตามในชายแดนมันเป็นเรื่องที่น่าห่วงและมันส่ง
จากปากซอยที่เหงาเงา
มันเป็นเรื่องเซนซิทิฟ
ผลกระทบ
มาก
นะคะ ขณะที่กัมพูชาเองก็ถูกมองว่ากลายเป็นแหล่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกนานาชาติด้านอื่นๆก็กดดันด้วยเช่นเดียวกันนะคะถึงที่เกาหลีใต้ก็จะส่ง
อืม ค่ะ
หน่วยงานเข้ามา ดูแลในพื้นที่ด้วยในของกัมพูชา
อืม
เพราะว่ามีคนเกาเกาหลีเหนือถูกเป็นเหยื่อเนี่ย
ค่ะ คนของเขาค่ะใช่
ประมาณ แปดสิบคนซึ่งยังไม่รู้ว่าชะตาชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ
เกาหลีใต้เว้ยไม่ใช่เกาหลีเหนือ พูดผิดแล้ว
อืม
อ่า
เดี๋ยวยังไงคงมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ
ค่
ปิดท้ายด้วยการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝนปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะเมื่อวานนี้ทางด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช มีการปิดประชุมติดตามสถานการณ์น้ำค่ะนายดนุชาพิชยนันท์นะคะเลขาธิการสทนชบอกว่าตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาและ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำยังคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องในประเทศไทยตอนบนนะคะระดับปานกลางและหนักบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีฝนต่อนะคะ
ค่ะ
จากนั้นค่ะร่องความกดอากาศต่ำจะเริ่มเคลื่อนตัวลงตอนกลางตอนใต้ของประเทศ
ร้านแก๊สมีหลายร้านในปากซอย
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปต้องระวังฝนที่ตกเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ
สารศาสตร์ก็มีแล้วนะ
โดยประมาณการว่าปลายฝน
ตรงร้านในไก่หมุนอะไรเดิม
ต้นหนาวนะตุลาปลายเดือนตุลาคมนี้จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ต่างๆเริ่มคลี่คลายลง
คือแต่ก่อนไม่มีก็ต้องมีไปเปิดเจ้าแรกก็ได้
โดยสถานการณ์น้ำในแต่ละเขื่อนขณะนี้เริ่มควบคุมบริหารจัดการได้ถึงแม้ว่าหลายเขื่อนจะมีปริมาณน้ำมากใกล้เต็มความจุเก็บกักนะคะเช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะแต่ก็สามารถปรับการระบายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ฝนปริมาณน้ำท่าในพื้นที่ต่างๆโดยต้องเก็บกักน้ำไว้ใช้อย่างเพียงพอในฤดูแล้งด้วยขณะที่สถานการณ์ลุ่มน้ำเจ้าพระยาปัจจุบันนะคะมีน้ำไหลผ่านสถานี
เปลี่ยนมาให้ลูกค้า หนาวเลย เปิด เริ่มหนาว
ที สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์อัตรา สองพันหกร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาบวกนะคะ สิบหกจุดศูนย์เจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางปัจจุบันมีการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยา สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะที่ประชุมจึงมีการพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการน้ำในแต่ละเขื่อนโดยเห็นชอบให้ปรับลดการระบายน้ำเขื่อนสิริกิติ์แบบขั้นบันได
ปรับลดแล้ว
จากเดิมสามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันตามลำดับเพื่อลดผลกระทบพื้นที่ท้ายเขื่อน
อุตรดิตถ์ที่ไหนอุตรดิตถ์
ปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนภูมิพลจากเดิมห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น
นิพนธ์จังหวัดตาก
สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำมีน้ำใช้ในการเกษตรได้อย่างเพียงพอโดยหากสถานการณ์ฝนในช่วง สองสาม วันนี้ผ่านไปก็จะมีการปรับแผนเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะมาถึงในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะ ส่วนฝนที่จะเคลื่อนตัวลงภาคใต้นะคะเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ฝนก็ตกหนักพื้นที่นราธิวาสมีน้ำรอการระบายด้วยนะคะ
อืม น้ำท่วมการระบายเลยค่ะ
ที่ประชุมก็มีการเตรียมการรองรับสถานการณ์ไว้ด้วยก็มีการติดตามคาดการณ์สถานการณ์ฝนและปริมาณน้ำในพื้นที่ต่างๆเพื่อ
โอ้ย ไม่ผูกผ้าแดงด้วย โอ้ยเพิ่งเห็นเลยเนี่ย
บริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะในพื้นที่เขื่อนบางลาง
อ่าเขาอันตรายเลย ยาวแบบ
นะคะส่วนการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในหลายพื้นที่เมื่อวันที่สิบตุลาคม
เหล็กยาวยื่นแบบเยอะมากเลยเพิ่งเห็นนั่นน่ะ
พบว่ายังมีน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่โดยเฉพาะ
กูก็ไม่เห็นนะ
พื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งเป็นทุ่งรับน้ำ
โอ้ได้คันนี้ก็
จึงมีการหารือกับกรมชลประทานให้วางแผนการระบายน้ำออกจากพื้นที่นะคะท่วมขังโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องส่งโดยจะต้องไม่ส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้างนะคะรวมไปถึงพิจารณาปรับแผนการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ลดระดับน้ำในลำน้ำสาขาจนสามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ท่วมขังได้ด้วยค่ะ
จอดซะใกล้เลยไอ้รถเก๋ง เออไม่ผูกผ้าแดงเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะในการบริหารจัดการน้ำ
อืมใกล้หวยออกซื้อไปสามใบ
ของเอ่อ ในแต่ละพื้นที่ นะคะที่ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะฝนก็
อืม
ตกทิ้งทิ้งชุทิ้งทวนมากเลยต้องใช้คำว่าเยอะนะ
หน้าประตูคอนโด ตรงนั้น
โอ้หนักมากหมอก
ในส่วนของกรุงเทพอืม
หนักจนแบบมืดไปเลยอย่างเมื่อวานใช่ไหมคะตอนช่วงเที่ยง
ฝนตก ใช่เมื่อวานนี้ครึ้มทั้งวันเลยตั้งแต่บ่ายตั้งแต่เที่ยงเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
โอ้มันก็เลยทำให้เราลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดและตอนนี้ฝนมา